สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงรอบค่ำวันนี้นะครับ วันนี้เรามาติดตามในส่วนของลักษณะสภาพอากาศนะครับก็ตามที่คาดว่าจะมีในเรื่องของฝนนะครับในวันนี้ ซึ่งถ้าดูจาก ภาพดาวเทียมนะครับในส่วนของกลุ่มเมฆ ก็จะพบมีเมฆนะครับบริเวณโซนอีสานตอนล่างบางพื้นที่นะครับมีเมฆปกคลุม รวมทั้งบริเวณโซนทางด้านภาคตะวันออกและก็ภาคกลางบางส่วน ในขณะเดียวกันที่เมฆปกคลุมชุดใหญ่ก็จะเป็นบริเวณโซนทางด้านภาคใต้นี่นะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชจังหวัดพัทลุงจังหวัดสงขลานะครับจังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลาแล้วก็จังหวัดนราธิวาสนะครับที่มีในส่วนของ กลุ่มเมฆฝนนะครับในช่วงค่ำคืนนี้ ถ้าดูก็อาจจะยังน้อยกว่าที่คาดนะครับในส่วนของฝนไม่ได้มาตามนัดมากนักแต่ก็ยังมีบางจุดที่มีกลุ่มเมฆนะครับ เป็นความชื้นที่พัดมาจากทางด้านฝั่งตะวันออกนะครับลมตะวันออกที่พัดเข้ามาเอาความชื้นเข้ามา บางพื้นที่ก็มีฝนโปรยปลายเล็กน้อย ซึ่งดูจากภาพเรดาร์ภาพจากดาวเทียมนะครับมีเมฆปกคลุม บริเวณจังหวัดพิษณุโลกนครสวรรค์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับกรุงเทพจังหวัดสระแก้วจังหวัดระยอง สระแก้วระยองนครราชสีมาจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษ อุบลราชธานีนะครับอำนาจเจริญจังหวัดยโสธรร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์นะครับจังหวัดขอนแก่น ชัยภูมิ ที่มีกลุ่มเมฆปกคลุมนะครับในขณะที่ภาคใต้ โดยเฉพาะโซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างมีกลุ่มเมฆฝนนะครับบริเวณโซน อีสานเมื่อกี้นี้ อาจจะไม่ได้มีฝนนะครับอีสานกับตะวันออกถือว่าฝนไม่ได้มาตามนัดนะครับในล่าสุดในช่วงรอบค่ำนี้ มีแค่เมฆบางส่วนที่ปกคลุม แล้วก็ไม่ได้ทำให้เกิดฝนนะครับตรงนี้ถ้าดูภาพจาก ดาวเทียมนะครับแล้วก็ถ้าดูในส่วนของเรดาร์ฝนนะครับเรดาร์ฝนในช่วงรอบค่ำก็จะมีฝนเล็กน้อยบริเวณโซนนี้นะครับ ทางด้านจังหวัดสุรินทร์อำเภอศรีขอรภูมิอำเภอเมืองสุรินทร์ อำเภอบึงบูรนะครับเมืองสุรินทร์บึงบูรแล้วก็สำโรงทาบรัตนบุรี อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับมีฝนเล็กน้อยสังขะสุรินทร์มีฝนเล็กน้อยนะครับฝนบริเวณโซนอีสานตอนใต้นี้นะครับ ที่เหลือก็จะมีการกระจายตัวประปรายเล็กน้อยแถวชัยบาดาลจังหวัด ลพบุรี แล้วก็แถว อ่างทองนะครับสระแก้แถวลพบุรีแถวชัยนาทมีประปรายเล็กน้อย ก็ไม่ได้เป็นกลุ่มฝนที่เยอะนะครับถือว่ามาน้อยกว่าที่คาดการไว้ในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ แต่บริเวณโซนทางด้านภาคใต้ก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ถ้าดูจากในส่วนของกลุ่มฝนบริเวณโซนทางด้านภาคใต้นะครับอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ อำเภอทับปุดนะครับอ่าวลึกทับปุด ปลายพญาอำเภอเขาพนมนะครับปลายพญาเขาพนมแหลมสัก อำเภอพระแสงนะครับอำเภอเวียงสะพระแสง ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นอำเภอพิปูนนะครับอำเภอฉวางลานสกา อำเภอเขาพนมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ แล้วก็อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับห้วยยอด อำเภอเมืองตรังอำเภอนาโยงอำเภอกันตรัง อำเภอย่านตาขาวนะครับ อำเภอปะเหลียนอำเภอทุ่งยาวที่มีกลุ่มฝนตกในช่วงรอบ หัวค่ำนี้นะครับอำเภอชะอวดจังหวัดพัทลุง ชะอวดแถวทะเลน้อยพัทลุงมีฝนเป็นหย่อมๆนะครับไม่ได้เป็นชุดใหญ่เท่าไหร่อำเภอพิปูน อำเภอเวียงสะนะครับนี่คือฝนที่กำลังตกในช่วงรอบหัวค่ำ บ้านนาเดิมบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีอำเภอดอนสัก แล้วก็ในขณะเดียวกันจับตาดูกลุ่มฝนจากทางด้านฝั่งอ่าวไทยนะครับที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามา แล้วก็อีกมีฝนอีกชุดหนึ่งอยู่แถวจังหวัดตรังนะครับกันตรังเมืองตรังย่านตาขาวทุ่งยาวอำเภอปะเหลียนนี่นะครับ แล้วก็ฝั่งทางด้านอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาบางส่วนมีฝนนะครับอำเภอนาทวี สงขลานาทวีที่มีการกระจายตัวของกลุ่มฝน อำเภอทานโตนะฝั่งนี้จะเป็น บันนังสตาทานโตศรีสาคร อำเภอสุขีรินอำเภอแว้งนะครับสุขีรินอำเภอแว้ง อำเภอทานโตอำเภอรือเสาะนะครับที่มีการกระจายตัว ของกลุ่มฝนอำเภอจะนะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ย่านตาขาวกันตรังเมืองตรังอำเภอชะอวด อำเภอชะอวดอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับ อำเภอพระแสงเวียงสะ และดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนกลุ่มนี้ก็จะ ฝนเคลื่อนตัวจากทางด้านตะวันออกมาตะวันตกนะครับเพราะฉะนั้น มีโอกาสที่จะมีฝนเข้ามาเติมในช่วงรอบค่ำนะครับฝนที่กำลังเคลื่อนเข้ามาตรงนี้อำเภอชะอวดจังหวัดพัทลุง อำเภอชะอวด แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอำเภอเขาพนมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่อำเภออ่าวลึก อำเภอทับปุดอำเภอเมืองจังหวัดพังงาปลายพญาบางสวรรค์ อำเภอพระแสงเวียงสะนะครับ อำเภอพิปูนฉวาง อำเภอบ้านนาเดิมนะครับเมืองสุราษฎร์ธานีแล้วก็ฝนน่าจะ เคลื่อนตัวเข้ามาเติมได้ในช่วงค่ำคืนนี้นะครับถ้าดูในส่วนของภาพรวม กลุ่มฝนบริเวณโซนทางด้านภาคใต้นะครับภาคอื่นฝนไม่ได้มาตามนัดแต่ภาคใต้นี่ มีการกระจายตัวของฝนนะครับในช่วงรอบหัวค่ำวันนี้ถือว่ามาตามนัดนะครับในส่วนของกลุ่มฝนบริเวณ โซนทางด้านภาคใต้ แล้วก็ถ้าเรามาดูในส่วนของโมเดลแนวโน้มการเกิดฝนในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้โซนบริเวณภาคใต้ยังคงมีโอกาสที่จะมีการกระจายตัวของฝนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอสะบ้าย้อยอำเภอสะบ้าย้อยอำเภอนาทวีอำเภอยะหา อำเภอเมืองยะลานะครับอำเภอรามันรือเสาะอำเภอยะรังเทพา อำเภอเมืองปัตตานีนะครับอำเภอนาทวีอำเภอชนะ อำเภอควนโดนอำเภอเมืองจังหวัดสตูล แล้วก็อำเภอควนเนียงอำเภอบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง ควนขนุนนะครับชัยบุรี แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางด้านทรายขาวอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ อำเภอทุ่งสงอำเภอทุ่งใหญ่ อำเภอชะอวดปากพนังเมืองนครศรีธรรมราชพรหมโลกท่าศาลา อำเภอเวียงสะนะครับอำเภอฉวางบ้านนาสาร ฝั่งนี้ก็จะเป็นอำเภอท้ายเหมืองอำเภอเมืองพังงาทับปุด เขาหลักตะกัวป่าอำเภอกระโปง อำเภอพนมนะครับบ้านนาสาร อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีอำเภอดอนสักคุระบุรีท่าชนะ ส่วนโซนตะวันออกนะครับอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราบางน้ำเปรี้ยวบางคล้า พนมสารคามพนัสนิคมนะครับอำเภอเมืองชลบุรี อำเภอเกาะจันบ่อทองเมืองพัทยาอำเภอปลวกแดง อำเภอบ้านค่าย คลองหาดนะครับสอยดาววังใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ววัฒนานคร ตาพยาละหารทรายบ้านกรวดอำเภอประคำ เสริงสางคอนบุรีอำเภอโชคชัย นี่คือกลุ่มฝนในช่วงรอบ หัวค่ำและโมเดลฝนนะครับในช่วงรอบหัวค่ำวันนี้ ลมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะครับน่าจะหนาวในอีกไม่กี่วันนี้นะครับถ้าดูจาก ฝนที่ทยอยไหลลงมานี่นะครับในส่วนของแนวโน้มการเกิดฝน พอดูช่วงดึกๆนะครับช่วงดึกๆวันนี้โซนตะวันออกยังคงมีลุ้นฝนนะครับ ช่วงรอบดึก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านฝั่งนี้อำเภอบางคล้าบางน้ำเปรี้ยวอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา อำเภอพนัสนิคมอำเภอเมืองชลบุรีบ้านบึงอำเภอแหลมฉบัง พัทยานะบ่อวินปลวกแดงอำเภอหนองใหญ่ อำเภอบ่อทองนะครับหนองใหญ่บ่อทองเกาะจันทร์ พนัสนิคม อำเภอชุมแสงนะครับเขาชะเมา อำเภอบ้านค่ายอำเภอบ้านฉางนะครับอำเภอเมืองจังหวัดระยองอำเภอแกลง อำเภอหนองว่าเขาฉกรรจ์เมืองสระแก้วศรีมหาโพธิ์ วัฒนานคร คลองหาด อำเภอสอยดาวนะครับโป่งน้ำร้อน ฝั่งนี้ก็จะเป็นอำเภอโชคชัยนะครับคอนบุรีเสริงสาง อำเภอปะคำอำเภอโนนดินแดงละหารทราย ตาพยานะครับวัฒนานคร อำเภอเมืองสระแก้วเขาฉกรรจ์วังท่าช้าง แล้วก็ถ้ามาดู ตรงนี้ก็จะเป็นคลองหาดคอนบุรีละหารทรายบ้านกรวดนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝน อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับเมืองเพชรบุรี ภาคใต้ก็จะมีบางส่วนนะครับ อำเภอท่าชนะเมืองสุราษฎร์ธานีอำเภอดอนสักอำเภอขนอมสิชน ท่าศาลา เมืองนครศรีธรรมราชนะครับ เมืองนราธิวาส แล้วก็ถ้าดูแนวโน้มฝนฟ้าคะนองก็มีบางพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองได้ อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีอำเภอบ้านบึงนะครับ อำเภอพนัสนิคมเกาะจันทร์จังหวัดระยอง แล้วก็แถวสมุทรปราการนะบางพลีบางพลีน้อย กรุงเทพนนทบุรีปากเกร็ดรังสิตปทุมธานี มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับมีโอกาสที่จะ เกิดฝนได้ถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นมาดูในช่วงประมาณดึกๆนะครับดึกๆลุ้นไม่ลุ้นเข้าเป้านะครับดึกๆมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราดู ไล่ดูโมเดลในรอบดึกกันนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ ก็จะเห็นแนวโน้มที่จะ มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับโดยเฉพาะโซนทางด้านฝั่งนี้นะครับ ตรงบริเวณภาคกลางด้านล่าง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับเมืองราชบุรี อำเภอโพธาราม แล้วก็ เขาย้อยเพชรบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาคร ฝั่งนี้ก็จะเป็นสมุทรสงครามนะครับอำเภอสามพรานนครชัยศรีนครปฐมนะครับ กรุงเทพนนทบุรีบางใหญ่บางบัวทองปากเกร็ดปทุมธานีลาดหลุมแก้วลาดบัวหลวง ไทรน้อยนครชัยศรีนะครับกรุงเทพ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางด้าน สมุทรสาครสมุทรปราการนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราบางคล้าราชสาร พนมสารคามพนัสนิคมเมืองชลบุรีบ้านบึง อำเภอบ่อวินปลวกแดงหนองใหญ่บ่อทองชุมแสง อำเภอบ้านฉางสัตหีบบ้านค่ายอำเภอแกลงอำเภอเมืองระยองท่าใหม่ อำเภอสอยดาวนะครับหนองว่าวังท่าช้างเขาฉกรรจ์เมืองสระแก้ว บ้านสร้างเมืองปราจีนบุรีศรีมหาโพธิ์ อำเภอตาพระยาโนนดินแดงคอนบุรีเสริงสางประคำละหารทราย อำเภอสอยดาวโป่งน้ำร้อนอำเภอแกลงเมืองระยองบ้านเพสัตหีบ ลงมาด้านล่างจะเป็นเขาย้อยเมืองเพชรบุรีท่ายาง อำเภอชะอำอำเภอหัวหินกุยบุรีเมืองประจวบคีรีขันธ์ เมืองสุราษฎร์ธานีอำเภอสิชลขนอมท่าศาลาดอนสัก ก็จะเป็นฝนนะครับในโซนบริเวณรอยต่อภาคกลางภาคตะวันออกและก็ภาคใต้นะครับบางพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ ตรงนี้จะเป็นสมุทรสาครนะครับสมุทรสาครสมุทรสงคราม อำเภอสามพรานอำเภอเมืองสมุทรปราการ นครปฐม แล้วก็ศรีมหาโพธิ์ศรีมโหสถ อำเภอราชสาร อำเภอเขาฉกรรจ์อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว ประจวบคีรีขันธ์ครับอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชสิชลท่าศาลาดอนสัก แล้วก็ถ้ามาดูในช่วง ประมาณดึกๆนะครับตีสอง ก็จะมีฝนเกิดขึ้นนะครับโซนนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางด้านอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเบญจรักษ์ศรีรัตนะ อำเภอไพรบึงขุขันธ์ขุนหาร อำเภอภูสิงห์นะครับสังขะปรางกู่อำเภอกาบเชิงปราสาท สมุทรพระพราชัยอำเภอบ้านกรวด นางรองนะครับอำเภอประคำตาพยา อำเภอเสริงสางวัฒนานครสระแก้วนะครับเมืองสระแก้ว อำเภอเขาชะกันวังใหม่คลองหาดอำเภอสอยดาว อำเภอพนมสารคามบางคล้าบางน้ำเปรี้ยวบ้านสร้างเมืองปราจีนบุรีศรีมหาโพธิ์ศรีมโหสถ อำเภอโป่งน้ำร้อนอำเภอแกลง บ้านค่ายเมืองระยองท่าใหม่ อำเภอเมืองจันทบุรีอำเภอขลุงเขาสมิง แหลมงอบแดนชุมพรอำเภอเมืองจังหวัดตราดอำเภอเกาะช้าง โซนทางด้านภาคกลางสมุทรปราการกรุงเทพนนทบุรีบางใหญ่บางบัวทอง บางเลนนครชัยศรีสามพรานสมุทรสาคร โพธารามบ้านโป่งเมืองนครปฐม จอมบึงเมืองราชบุรีเขาย้อยบ้านแหลม บ้านคาสวนพึ่ง อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีท่ายางอำเภอชะอำหัวหิน ปราณบุรีกุยบุรี อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับทับสแกบางสะพานใหญ่บางสะพานน้อย อำเภอท่าชนะเมืองสุราษฎร์ธานีอำเภอดอนสัก ขนอมสิชนท่าศาลาพรหมโลกฉวาง ปากพนังนะครับอำเภอระโนดกวนขนุนเมืองพัทลุงบางแก้ว อำเภอเมืองสงขลาปัตตานีปนาเระ แล้วก็ถ้าดูฝนฟ้าคะนองนะครับก็จะมีบางจุด อำเภอภูสิงห์ขุขันธ์สังขะนะครับปรุงปางกลูนะครับรอยต่อศรีสะเกษกับสุรินทร์ แล้วก็อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ โนนดินแดงตาพยาอำเภอวัฒนานครอำเภอเมืองสระแก้ว วังน้ำเย็นอรัญญประเทศ พนมสารคามบางคล้าอำเภอสอยดาว ฝั่งนี้ก็จะเป็นหัวหินปราณบุรีสามร้อยยอดกุยบุรี อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ทับสแกบางสะพานใหญ่ อำเภอบางสะพานน้อย เมืองสุราษฎร์ธานี ท่าศาลา นครศรีธรรมราช อำเภอระโนด เมืองสงขลา อำเภอเมืองปัตตานี ปนาเระ เมืองนราธิวาส เมืองภูเก็ต หลังจากนั้นไปดูช่วงสี่นาฬิกา ก็ฝนเริ่มหนักขึ้นนะครับ ในช่วงดึกๆก่อนเช้า ตรงนี้จะเป็นไพรบึงศรีรัตนขุนหาร ขุขันธ์ วังหิน ปรางกู่ อำเภอภูสิงห์ สังขะ ศรีขอรภูมิ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ อำเภอกาบเชิง ปราสาท สมุทร พระพลาชัย บ้านกรวด ละหารทราย ประคำ นางรอง กะสัง อำเภอตาพระยานะครับ ตาพระยาอรัญญประเทศ วังน้ำเย็น วัฒนานคร สระแก้ว เขาชะกัน ทับลาน นาดี กบินบุรี เมืองปราจีนบุรี ศรีมหาโพธิ์ ศรีมโหสถ บ้านสร้าง เมืองนครนายก บ้านนา องครักษ์ วิหารแดง อำเภอเมืองสระบุรี มวกเหล็ก บางน้ำเปรี้ยว เมืองฉะเชิงเทรา บางคล้า พนมสารคาม วังเย็น หนองว่า เมืองสระแก้ว วังใหม่ คลองหาด คลองตะเกรา อำเภอสอยดาว โป่งน้ำร้อน มะขาม ท่าใหม่ เมืองจันทบุรี อำเภอแหลมสิงห์ อำเภอขลุง เขาสมิง แหลมงอบ แดนชุมพร อำเภอเมืองจังหวัดตราด อำเภอเกาะช้าง ฝั่งนี้จะเป็นนครปฐม นครชัยศรี สามพราน สมุทรสาคร กรุงเทพ นนทบุรี โพธาราม บ้านโป่ง จอมบึง เมืองราชบุรี เขาย้อย บ้านแหลม เมืองเพชรบุรี ท่ายาง ชะอำ หัวหิน ปราณบุรี สามร้อยยอด กุยบุรี เมืองประจวบคีรีขันธ์ ทับสแก บางสะพานใหญ่ บางสะพานน้อย อำเภอท่าแซะ อำเภอเมืองชุมพร สวี อำเภอหลังสวน ท่าชนะ เมืองสุราษฎร์ธานี ดอนสัก ขนอม สิชน พรหมโลก เมืองนครศรีธรรมราช ลานสกา ปากพนัง ชะอวด ระโนด กวนขนุน เมืองพัทลุง บางแก้ว อำเภอเมืองสงขลา อำเภอชนะ เทพา อำเภอเมืองปัตตานี ปนาเระ รามัน รือเสาะ ศรีสาคร เมืองนราธิวาส สุไหงโกลก สุไหงปาดี อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต แล้วก็ถ้าดูแนวโน้มฝนฟ้าคะนองฝั่งนี้ก็จะเป็นอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ศรีขอรภูมิปรางกู่ กาบเชิงหนองใหญ่อำเภอปราสาทสมุทร อำเภอบ้านกรวดนะครับโนนดินแดง วังสมบูรณ์ตาพยาอรัญญประเทศวังน้ำเย็น อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ววัฒนานครอรัญญประเทศคลองหาด อำเภอพนมสารคามบางคล้า เมืองฉะเชิงเทรา อำเภอเมืองเพชรบุรีท่ายางอำเภอหัวหินปราณบุรี สามร้อยยอดกุยบุรี ทับสแกเมืองประจวบคีรีขันธ์ อำเภอท่าแซะอำเภอเมืองชุมพรอำเภอสวี อำเภอท่าชนะเมืองสุราษฎร์ธานีอำเภอดอนสัก ขนอมสิชนท่าศาลา บ้านฉาอำเภอปากพนังนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตป่าตอง นี่คือภาพรวมแนวโน้มการเกิดฝนในช่วงค่ำคืนวันนี้จนถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ ก็ถือว่าอาจจะมาช้าแต่โดยเฉพาะบริเวณโซนทางด้าน ภาคใต้ตอนบนกับภาคกลางนะครับก็ระวังในเรื่องของฝนฟ้าคะนองหนักในช่วงค่ำคืนนี้ โดยเฉพาะดึกๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ